อืมทุกคน มื้อนี้มาลุ้นนำกันว่าฮ้านสาวสีน้ำอ้อยคั้นสั่งพันธุ์จากไทยจะได้ขายดีกันหรือบ่ สบายดีกับสวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักทุกทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทองสีสาวลาวสำหรับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวสีสาวลาวอีกเช่นเก่าเช่นเคยแล้วเนาะและ เอฟ ซี เดพากันรับชมอยู่ไสอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ไกลอยู่ไกลคอมเมนต์บอกสาวสีแหน่เด้อ มาพบมาพ้อกันในมื้อนี้เนาะทุกคนสาวสีก็จะพาทุกคนไปตัดอ้อยเอามาเกี่ยมปั้นกันอีกแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้แปลกหน่อยหนึ่งเขาสิใส่เสื้อแขนยาว <laughs> เพราะไปเอามื้อนั้นขายพุ่นเนาะเป็นมาลุ้นกันว่ามื้อนี้ เฮาสิได้เงินค่าเฮาซื้อกุ้งซื้ออันปลาหมึกเมื่อวานนี้บ่ <laughs> ไปทุกคนอย่าไปเริ่มกันเนาะ นี่พอแต่ตื่นเช้ามา ลูกค้ากับบุญบันบุญบันอยู่เลยพี่น้อง ลูกค้าปั่นเองเลยรุ่นนี้เลย ปาดทุกคนมื้อนี้นะอยู่สวนอ้อยเฮาลมแห้งๆจ้ะ สิเบิดสุ่มหนึ่งแล้วได้อะเฮาขายนี่นะ เหลือจักลำเหลือหนึ่งลำสองสามสี่ห้าหก เหลืออยู่เจ็ดแปดลำนี่แหละพี่น้องจังสิเบิดสุ่ม <laughs> เดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็สิตัดไปประมาณสามลำเนาะ เพราะว่าอ้อยเฮาอันตัดไว้เมื่อวานยังอยู่ โอ้ลมแฮงแท้แฮงว่ะ นี่ สำเร็จไปแล้วลำหนึ่ง ตัดแฮงกะย่านอันถึกอันหนอมันหนอมันกำลังออกหลายหลายพี่น้อง เอฟ ซี บอกว่าสร้างใบมันออกนำมันจังบ่หกลุงลัง อืม นี่หน่อมันกำลังออกใหม่กับหน่อใหญ่ๆ พุด ปาดที่โทษพี่น้องมื้อนี้ลมแห้งๆค่ะ เดี๋ยวเฮาสิตัดครึ่งเนาะมันจะเอามือง่าย ว้า บ่ขาด <laughs> เรียบร้อย เดี๋ยวเขาสิแบกเมือก่อนเนาะ จัดมื้อนี้สามลำก่อน เบิดจังมาเอาไหม อึ๊บ จ้า โอ้ เรียบร้อย มาเดี๋ยวเขาสิมาเจียมคูด ตั้งไว้นี้ตั้งนั่งซะ เบิ่งเขาคูดใส่ตังนี่จนถลอกหมดละ เอฟ ซี บอกว่าเอาแพรห้องมื้อนี้เขาก็เลยเขียมแพรมาห้อง นี่มาเตรียมพร้อม เริ่มชำนาญขึ้นแล้วพี่น้อง นี่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มขูดกัน อ้าเมื่อย โอ้ยกับลำยาวเติบอยู่มื้อนี้แต่ว่าลำน้อย อืม ฮ้อนพี่น้องแก้เสื้อก่อน อย่าฟ้าเบื่อกันนะพี่น้องช่วงนี้สาวสีกับชีได้เฮ็ดคลิปอ่ะ ปั่นอ้อยอยู่เสมอเสมอนั่นแหละ ทุกมาเว้นเหนื่อยก็เป็นยากเข็นบ่กลัว <laughs> แบกขึ้นกำทำเพื่อครอบครัว <laughs> โอ้ยเรา เอฟ ซี ก็แฮงเฮ็ดเวียกมาเมื่อยมาเจอแนวนี้แฮงเมื่อยตึมเนาะ <laughs> อย่าอย่าอย่าบ่ฮ้องบ่ฮ้อง เสียงเขามันบ่ได้แล้วพี่น้องอายเพิ่น <laughs> ขุดอ้อยขายอ้อยอยู่นี่เดี๋ยวดีแล้วเนาะพี่น้องหรือว่าผู้ใดสนใจเสียงเฮาแบบเมื่อกี้เนาะอยากจ้างเฮาไปร้องเพลงเพื่อเพิ่มอาชีพเพื่อหารายได้ตึมก็ถือว่า โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง หรือว่า เฮาสิเปลี่ยนจากขายอ้อยไปเป็นร้องเพลงดีป่าวะพี่น้องเสียงดีปะเนี่ย <laughs> โอ้ลูกค้ามาซื้ออ้อยเดี๋ยวขายอ้อยกัน ขุดยังหมดแล้วครับจอกสิบห้าวะ จอกจอกสิบสอง อ๋อนี่ เปิดปุ๊บมีลูกค้ามาซื้อปั๊บแล้ว โอ้ย อันเปิดไฟอยู่ใส่ แม่ค้ามือใหม่ เก่งๆแน่น้อยหนึ่ง นี่ ได้ขายอีกแล้วจอกหนึ่งเดี๋ยวมื้อนั้นลูกค้าคนนี้คนก็มาซื้อเท่านึงแล้วนะพี่น้อง มื้อนี้คนมาซื้ออีก นี่ น้ำหวานสีสวย ผู้ใดกินแล้วต้องติดใจอ้อยฮานเฮาแม่นบ่ <laughs> ลูกค้าการันตีพี่น้อง นี่เรียบร้อย สิบสองพัน สิบสองสามสิบแปดสิบ สามสามสิบ ห้า หก เจ็ดแปด อ่าขอบใจเด้อมื้อหน้ามาซื้อซอยเอื้อยอีกเด้อ ว้าทุกคน สีทรงสีหมานแต่เช้า ขุดอ้อยบ่ทันแล้วมีลูกค้ามาซื้อเลย เออ เดี๋ยวขุดไว้ตอนสวยก่อน มื้อนี้อากาศร้อนเนาะสงสัยสิได้ขายดีอยู่ นี่ ว้าว เรียบร้อย เรียบร้อยไปส้นหนึ่ง นี่สวยสิไลลำหนึ่ง ปวดแขนเติบอยู่เด้ อือฮึ อือฮึ แต่ตื่นมาแต่งหน้าแต่เช้า เมื่อป่านนี้น้ำงามก็จนย้อยไปละ <laughs> หน้าออกเป็นเคิบเป็นเคิบอยู่ละ ส่วนที่ฮอดตอนสวยลูกค้าสิบ่ตกใจบ่เนาะ <laughs> หน้าแม่ค้าคือเป็นเกล็ดหัว เช้าคือเห็นงามๆอยู่ว่าสวยมาคือว่าเป็นเคิบเป็นเคิบอยู่หัว <laughs> โอ้ยเนาะ นี่ เรียบร้อยไปลำหนึ่งพี่น้อง สวยเสร็จแล้วนี่ปวดแขนเติบอยู่เด้ เดี๋ยวมาต่อลำที่สอง นี่ ลำนี้ก็แตกไปเสร็จละนี่หาก็แตกใหม่ๆ เอฟ ซี เพิ่นว่ามันน้ำมันหลายมันก็เลยแตก ค่อยๆใช่เนาะ อืม เริ่มชำนาญแล้วพี่น้อง <laughs> มาเด้อมาเด้อซื้อน้ำอ้อยเด้อมาเด้อมาเด้อ จะขายอีกจอกนึงเลยพี่น้องอ้าว สิ่งนี้ <laughs> ว้าวได้ขายอีกจอกนึงแล้วพี่น้อง ได้ขายอีกจอกนึงละ นี่ อย่างเป๊ะพี่น้อง เรียบร้อย ป้าทีเดียว เมื่อยเมื่อย สัวสิขูดแล้วเนาะพี่น้องยอมรับว่ามื้อนี้ได้ขายเนาะพี่น้อง ตั้งแต่เช้ามานี้ประมาณสิบจอกสิบปลายจอกพุ่นละแหละ ได้ขายเนาะมื้อนี้แต่สิก็เลยขูดอ้อยบ่อยู่บ่เซา เริ่มปวดเบิดละแขน เดี๋ยวเราสิมากินน้ำอ้อยเพื่อแก้เมื่อยกันเนาะ อันนี้เป็นตอนที่ว่า เหลือเหลือขายเป็นตอนที่ว่าสาสีเอามาโซเนาะเป็นน้ำอ้อยพื้นบ้าน เป็นน้ำอ้อยลาวเนาะพี่น้อง ตัวนี้มันสิมีใจ สงสัยมันแก่หลายแล้วนะพี่น้อง ปั่นซีมมันก่อนจอกนึง ตัวนี้จะเป็นน้ำดำเนาะแต่ว่าสาสีเอามาตั้งโซเพื่อ เป็นอ้อยโซซื่อๆนะ ให้เพิ่นฮู้ว่าเราขายน้ำอ้อยอย่างประมาณนี้ ปั่นเข้าไปสิฮู้เลยว่ามันเป็นน้ำดำ ตึมก็ยันบ่พอจอก ไข่ก็แหลมแหลมพี่น้อง โอ้เดี๋ยวสาวซีไปเอามะนาวมาใส่ก่อนมี เอฟ ซี จากฝั่งไทยเพิ่นแนะนำมาว่าให้สาวซีใส่มะนาวนำเนาะเดี๋ยวสิมาใส่ลองชิมมือก่อนว่าสิเป็นรสชาติจังใด ช่วงเฮาว่าสิอิ่วซิมเฮาก็มีลูกค้ามา ซื้อผู้หนึ่งเนาะพี่น้อง เอาลูกค้าหาย ลูกค้าน้ำอ้อยได้แล้วเด้อลูกค้าเด้อ เอามันคือติดกัน นี่ นี่ทุกคนรับตอนนี้มะนาวเขาก็ได้แล้วนะ เดี๋ยวสิมาลองบีบใส่บ่ จักหน่อยนึง เอาเอามะนาวใส่ส้มนี่มันสิหวานบ่ หรือว่าแนวใดบ่เคยกินจักเทื่อเลย สูตรตาม เอฟ ซี บอกเนาะพี่น้อง ขายอ้อยตาม เอฟ ซี บอก <laughs> มาเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเบิ่ง มาบัดนี้นะ อันนี้เป็นอ้อยเราปลูกเองเนาะพี่น้องเห็นบ่น้ำมันสีออกดำๆมันบ่ออกเขียว ปลาไปโดนแห้งดำเลย เดี๋ยวมาซีมเบิ่งกันตัวที่ว่าใส่มะนาว เออมันก็บ่ส้มเลยล่ะแต่ว่ามันสิออกฝาดๆ
โอ้ เอาใจมา
แรกๆสาวสีว่าสิออกส้มๆบ่แม่นแต่มันออกฝาดๆมันบ่ส้มเลยพี่น้อง ฝาดๆหวานๆ อืม ว่าทุกคน สาวสีอยากรู้ว่า ระหว่างใส่ มะนาวกับใส่อันเกลือตัวใดโอเคกว่าพี่น้อง สำหรับใส่มะนาวนี่มันสิออกฝาดๆหน่อยหนึ่งสำหรับใส่เกลือนี่มันสิออกหวานๆแต่บ่ออกหวานจี๊ดเกินไปหั่นนะ มานั่งแคมทางเบิ่งรถผู้บ่าว ผู้บ่าวรถพ่วงเนาะพี่น้อง <laughs> จิบน้ำอ้อยไปนำ บ่ฮู้ว่าสิขายอีหยังตึ้มพี่น้องแถวนี้เนาะรถพ่วงหลายหลาย แต่ว่า รถพ่วงก็เจ้าบ่มักมาซื้อเครื่องนำเฮา ทุกคนว่าแนวใดทุกคนว่าเฮาควรขายอีหยังตึ้ม เพื่อให้ได้เงินเขาอ้อเมื่อย เมื่อยปานนี้ยังสิหาอันเครื่องมาขายให้อันผู้บ่าวรถพ่วงต่ออยู่ สาวสีอยู่แถวทางสี่ร้อยห้าสิบปีใกล้ๆกับหนองคายนี่พี่น้อง ผู้ใดได้ข้ามมาเที่ยวลาวก็สามารถมาแวะซื้อน้ำอ้อยปั่นซอยสาวสีได้นะพี่น้อง มาทุกคน มาสรุปยอดมื้อนี้กัน ว้าพี่เด้อ ได้ขายแท้ขายว่ามื้อนี้นะมาลุ้นกันว่าสิได้เท่าใด โอ้โธ่ มื้อนี้ได้ยอมรับว่าได้ขายดีอีหลี แต่ว่าส่วนหลายได้ขายเป็นลิตรเนาะพี่น้อง ส่วนหลายแม่นได้ขายเป็นลิตรเดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามื้อนี้เราสิได้เท่าใด ขายเป็นลิตรเนี่ยขายเป็นจอกเนี่ยสาวสีขายเป็นจอกสองรุ่นเนาะพี่น้องสิบสองพันแล้วก็สิบห้าพัน ห้าสิบเจ็ดสิบแสนหนึ่งสิบสาวสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบแสนสองแสน สิบสาว สี่สิบห้าสิบ หกสิบสองแสนหกสิบ หกสิบสองหกสิบสี่หกสิบหกหกสิบแปดว้าวรวมยอดมื้อนี้ได้สองแสนกับหกสิบแปดพันขายแท้ขายว่าสชีว่าน่าจะฮอดสามแสนแต่มื้อนี้บ่ฮอดเลยโอ้ขูดอ้อยก็สองรอบปั่นอ้อยอยู่ตลอดเวลาก็ได้แต่สามเออได้แต่แสนหกสิบแปดโอ้บ่ฮอดสามแสนสำหรับพี่น้อง เอาแล้วเนาะได้ซ้ำนี้ก็ดีใจแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นเฮามาลุ้นกันอีกเนาะว่าเฮาสิได้เท่าใดฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้แม่ค้าน้อยๆคนนี้แน่เด้อและสาวสีก็ต้องขอขอบใจ เอฟ ซี ทุกท่านนำเนาะที่ว่าให้กำลังใจสาวสีตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงปัจจุบันเนาะขอขอบใจหลายๆฝากทุกคนซัพพอร์ตกันแน่เด้อเอาละเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะสาวสีก็ต้องขอตัวจบคลิปกันเพียงเท่านี้เนาะไว้พบกันในคลิปต่อไปไปกันเด้อบ๊ายบายขอขอบใจ ปิดยอดกันที่สองแสนกับหกสิบแปดพัน